ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ล็อกดาวน์ สอง เดือน รับโอนเงินวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบ สอง คนละ ห้าพัน บาท สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการแจ้งข่าวความคืบหน้ากำหนดการโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ กำหนดการโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชน โดยสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือนในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา โดยจะได้รับเงินเยียวยารอบ สอง คนละ ห้าพัน บาท ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวความคืบหน้ากำหนดการโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม ที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน ผ่านสำนักงานประกันสังคมในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ